Hi สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วค่ะ วันนี้ ได้มาแล้ว ตีนไก่ผัดเผ็ดเกาหลีของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยเป็นยังไงข้างใน
ผักนะคะชุดผัก มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะ ใบงา ผักสลัด แล้วก็ อะไรอ่ะ มีแตงกวานะคะ มีพริก แล้วก็มีหอมแดง
เป็นไงบ้างคะจัดใส่จานแล้วนี่ เดี๋ยวนะ กินกันเลยดีกว่า อ่ะวันนี้เราจะกิน แบบเกาหลี ไปไง อืม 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 อืม
อร่อยใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอแบบเกาหลีดีกว่าเนาะ กินน้ำจิ้ม ใส่หอม ใส่ กิมจิ แล้วก็พริก
อืม อืม เข้าไป เห็นชัดไหมคะ อร่อยจริงๆเพื่อนเพราะว่า <coughs> ตีนไก่เขามัน เหนียวนุ่มมากแล้วก็ มันกึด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 อ่ะ แล้วก็ จะมีรสเผ็ดนิดนึงแต่เคยกินนะเราจำได้ว่าเราเคยกินครั้งหนึ่งที่โคเรียทาวน์ เผ็ดมาก เผ็ดจริงๆอ่ะ <laughs> เผ็ดจนอยากแบบ จะร้องไห้อ่ะ อันนี้นี่ถือว่าเบาๆแบบ เบเบอ่ะ <laughs> เด็กๆมากเลยอันเนี้ย ใครอย่าดูตอนดึกนะเพราะดูตอนดึกนี้ทำให้หิวได้นะ อ๋อ กินขนาดนี้ oppa ต้องมานะเนี่ย oppa <laughs> เกาหลีอยู่ไหนเกาหลีอยู่ไหน คำขนาดนี้เลยค่ะ อ๋อ เอานะ แจกกันไปเลย อืม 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 เพื่อนๆความฟินมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วก็ ดู แดงเนี่ยอย่าคิดว่ามันไม่เผ็ดนะคะ เผ็ดค่ะ ใครได้ดู ซีรีส์เกาหลี เรื่องมินโฮบ้างอะ เรื่องนี้ spoil มาก ดูแล้วอยากมีสามีเป็นเพฮา เรื่องนี้แนะนำน่าดูมากเลย จะเป็น เนื้อเรื่องจะเป็นประมาณเกี่ยวกับว่า พระเอกนะ ปลอมเป็นเกย์ แล้วก็ ไปถ่ายรายการเป็นเชฟ นางเอกเป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นโปรดิวเซอร์อะเป็นโปรดิวเซอร์รายการเรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกัน แปลกใหม่ดีไม่เคยดูหนังอะไรแบบนี้ แล้วก็นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบทานอาหารเกาหลีนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารนะคะที่มินแนะนำนะคะก็คือ ตีนไก่ผัดเผ็ดเกาหลีค่ะ อันนี้ จริงๆถ้าใครกินตีนไก่นะ รับรองเลยไม่ผิดหวังเพราะว่า เผ็ดแซ่บซีด แล้วยิ่งนะกินกับ รู้ใช่ไหมสายเการู้ใช่ไหม สุดยอดมันเทปมาก สำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ Subscribe ให้ด้วยนะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อันยอง